เฮ้ยเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวสายเดี๋ยวสาย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วโรงเรียนเข้าแล้วเร็ว
อาดัมเร็วๆหน่อย
เฮ้ยรีบอยู่รีบอยู่รีบอยู่ เอานักเรียน1 บวก 1ได้เท่าไหร่
2ครับผม
เฮ้ย เบื่อเรียนจังเว้ยเบื่อเรียนคณิต เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับผมโบสตีฟแฟมิลี่นะครับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Roblox นะครับผมนะฮะวันนี้ผมอยู่ในด่านนะครับใน map นะครับผมEscape School Obby นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวนี้ผมนะฮะเป็นด่านที่เราเนี่ยเป็นนักเรียนนะครับที่แบบโอ้ยไม่ชอบคณิตศาสตร์มากๆนะครับผมแบบโอ้ยอาจารย์ก็สอนแนว1 บวก 1แล้วก็ ขีดลงนะฮะอาจารย์โดนยิงธนูครับผม รู้สึกว่าตอนนี้อาจารย์หลับอยู่นะครับโดนยิงธนูจากเด็กๆแบบพวกเรานะครับเราทำแผนการใหญ่ครับผมทำการโดดเรียนครับผมเราไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์ครับผมเราจะมาเรียนศิลปะครับผมเอาละครับผมเพื่อนบอกว่า
เฮ้เพื่อนตอนนี้อาจารย์กำลังหลับอยู่นะออกตัวด้านนี้เลยเร็วรีบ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 เร็วเดี๋ยวอาจารย์ตื่น
ไปมาคือแบบออกเลยทางซ้ายคือโอ้โหขุดทางเรียบร้อยเพื่อนเรานี่คิดแผนการใหญ่นะครับถึงต้องแหกโรงเรียนเพื่อโดดเรียนวิชาคณิตศาสตร์ไปครับผมโอ้ขุดใต้ดินเลยเหรอพวก โอ้ยโอ้โหเรามี pickaxe เรียบร้อยครับ โอ้ยเราขุดได้ไหม โอเค โอ้โหการใหญ่ครับผมแต่เราขุดสิ เราจะไม่เรียนคณิตศาสตร์เราจะไปเรียนศิลปะ ขุดได้ขุดไม่ได้ครับผมขุดได้ไหม ไม่ได้ครับผม พระเจ้านะครับผมเราต้องรีบหนีเรียนครับผมก่อนที่อาจารย์จะตื่นเฮ้ยนายไปไหนทำไมเรามาเร็วจัง checkpoint รู้สึกว่า
เฮ้พวกตอนเนี้ยมีกุ้งไม่ใช่
กุ้งอะไรเพื่อน
มีกล้องเพื่อนกล้อง CCTV นายต้อง อย่าให้เซ็นเซอร์จับนายได้นะนายต้องค่อยๆโดดนะเพื่อน
โอเค โอเคโอเคได้
ฟังก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งกินโค้ก
โอเคไม่กินโอเคขอบใจมากเพื่อนขอบใจมากเดี๋ยวฉันจะรีบเดินไปโอเคฉันจะระวังนะเราต้องระวังนะครับCCTV นะครับอย่า เราอยากให้ CCTV จับได้ โดนแค่นิดเดียวนี่นะเอานะจะไม่ต้องกลัวเราจะไม่กลัวเรื่องโรงเรียน นะเรื่องโรงเรียนเรานี่โดดบ่อยนะโดดเชือก <laughs> โดดเชือกนะครับโดดเชือกบ่อยมากเรานะครับวิชาพละไงเราต้องโดดเชือกให้บ่อยนะน้องๆอย่าทำตามนะครับ ไม่ดีนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ไม่ดี <laughs> การโดดเรียนนี่มันยากจริงเลยนะวิชาคณิตเนี่ยโอ้โหเธอไปกับเราไหมเธอไปกับเราไหมที่รัก
ไปไหมฉันไม่ไปกับนายหรอกตอนเนี้ยฉันเนี่ยเบื่อวิชาคณิตศาสตร์มากๆเลยต้องรีบไปแล้ว
เธอรอฉันด้วย ดูเขาตายก็ดูเธอตายดูเขาตายก่อน เฮ้ยเธอเก่งมากเลยเธอรอฉันด้วยสิ
ก็ตามมาจี
เธอ เบียดเบียดเบียด ฮัลโหล help me please เธอรอฉันด้วยฉันจะไป ไปถึงฟ้า เธอไม่ เธอได้ทำการจากเราไปแล้ว ไม่ได้ผมเราต้อง หลุดจาก CCTV ให้ได้กล้องวงจรปิดนี้ ทำอะไรไม่ได้หรอก เนี่ยเราต้องมีสเต็ปนี่เป็นไงล่ะโอ้โหกล้องนี้เร็วมาก ผม อ๋อฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบอ๋อ อ๋อ
เฮ้พวก มันมีประตูเนี่ยที่ฉันทำล็อบบี้ไว้นะทะลุออกไปข้างนอกได้
ได้เลย
นายต้องหาทางออกให้ได้แถวนี้แหละ
ล็อบบี้ ตรงไหน อุ้ยนี่ด่านอะไรอ่ะ นี่เป็นช็อกโกแลตเหรอ เฮ้อ ง่ายๆหมู เพื่อนๆรอฉันด้วยเราไปโดดโรงเรียนพร้อมกันรู้สึกว่า ทำไมห้องนี้มีแต่ผู้หญิง นี่เราเรียนโรงเรียนชายหรือเปล่าเนี่ย เรียนโรงเรียนหญิงล้วนหรือเปล่าต้อง เอ้ยตัวเองรอเขาด้วยสิ เราต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงครับ ตัวเองไม่รอเขาเลยอ่ะเขาจะไปทาลิปไปช้อปปิ้งกับพวกเธออ่ะ รอฉันด้วยนะ เอ๊ะหวัดดีเธอ น่ารักจุงเบยจิบุจุบุ จิบิจิบิอูอูอีอีคิคุคาโนเนะอีอาอาปาไปโดดเรียนกันต่อเถอะนะเราต้องตาม ผู้หญิงสีม่วงไป เฮ้ยอะไรเอาละเราต้องผ่านตรงนี้ไปได้นะครับผมเธอ ล็อกเกอร์เนี่ยที่เราออกมาจากเมื่อกี้ใช่ไหม ด่านนี้น่าจะกุ้ยๆครับเราให้ผู้หญิงนำหน้าก่อนครับตรงนี้มันต้องโดดอย่างนี้ดูชอนโชว์สเต็ปโชว์เลย อู้ด่านนี้มันง่ายมากเป็นไงเราเรียนโรงเรียนหญิงล้วน <laughs> โรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยแต่เราตัดผมสั้นไงเราเป็นทอมเราเป็นทอมนะรู้จักไหมฮะฉันเป็นทอมเฮ้ยรู้สึกว่านี่เป็นน้ำกรดครับโอ้นี่อะไรถังแก๊สใช่เปล่าน้ำกรดถังแก๊สโดนกันจะไม่ระเบิดเหรออันนี้ไม้ถูพื้นไม้ม็อบไม้ม็อบเอาละ เอาละครับผม วิชาคณิตเหรอ เราต้องหลบไปได้ก่อนที่อาจารย์จะมาเจอเรา นี่มันโรงเรียนหรืออะไรกันเนี่ยโรงเรียนทำไมไม่เก็บความสะอาดให้เรียบร้อย อย่างนี้มันไม่ผ่านมาตรฐาน เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องโรงเรียนนะครับผม ไม่พูดแหละเธอเป็นไร ไม่น่าดูเขาเลยโอเคโรงเรียนเนี่ยผมไม่ผ่านนะครับผมไม่ผ่าน5 ดาวนะครับผมไม่ผ่านนะครับควรปิดนะครับผมไม่ควรสอนนะครับจะได้ต้องเรียนวิชาเลยโอ้โหโรงเรียนนี่ไม่เป็นของกล้วยกล้วยอาจารย์ เห็นอาจารย์ไหม เฮ้ย ทางนี้ใช่เหรออาจารย์หลับอยู่ปะเนี่ย อาจารย์ครับ อาจารย์ครับอาจารย์อย่ากัดขังนุงเหนียวผมเลยนะครับผมปล่อยผมไปเลยครับอาจารย์นะครับ อาจารย์ครับผมมาขอสารภาพนั่นไงโอ้โหโดนจับได้กลับมาถึงห้องเรียน
นายไปตั้งที่ของฉันจี
โอ้ยตั้งที่ของนายโอ้โห มาตั้งที่นี้คืออะไรโอ้โหครับผม เมื่อกี้โดนอาจารย์จับได้ครับผมโอ้เรามาถึงด้านไหนนี่ เราอยู่ที่ไหนเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าให้เราเนี่ยมานั่งที่ของเรา โอ้ มาถึงแล้วก็อยู่ step 9เอาละครับผม เพื่อน ตรงนี้มันเดินผ่านไม่ได้เราก็ต้องเดินทางนี้ใช่ไหม โอเคนี่เดินได้ครับผม เอาล่ะผมคิดว่าทางนี้มีร่องมีร่องเอ้ยเดินได้ มันเปิดไปทางหลอก การโดดเรียนทำไมมันยากขนาดนี้รู้อย่างนี้ตั้งใจเรียนดีกว่าไม่โดดแล้วโรงเรียนเนี่ยใจเย็นนะเรื่องการโดดเรียนเราชำนาญ วิชาคณิตเราจะไม่เรียนตรงนี้มันบางๆมันบางมันบางมันก็เหมือนกันหมดนี่ว่าเอาเสียงสิ นั่นไงพื้นเหมือนกันเด็กครับการโดดเรียนนี่เป็นอะไรที่ยากมากครับน้องๆเพื่อนๆท่านผู้ชมเนี่ยอย่าโดดเลยนะครับ เนี่ยเราต้องสอนนะครับผม สอนเพื่อนๆทุกคนนะว่าการโดดเรียนมันไม่ดีเชื่ออะไรทางตรงต้องล่วงนั่นไงผมกะแล้วมันคงไม่ให้แบบเดินสะดวกสบายหรอกโอ้โหพระเจ้าจอร์จมาราชาเราต้องค่อยๆย่องเป็นเสือหมอบ อาจารย์ยังไงเราก็ไม่เจอนะฮะโอ้โหสบายเดินชิวไม่ต้องไปกระโดดเหมือนเจ้าไอ้พวกผู้หญิงอะนะผู้หญิงเนี่ยมัวแต่อะไรไม่รู้เลยให้จับให้อาจารย์จับได้แล้วก็ไป มาเรียนอย่างเงี้ยเอ้ยเดินได้ครับ เป็นไงล่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามี sense มี sense เนาะโอเค ผมเชื่อเลยว่าตรงขาวๆเนี่ยห้ามเหยียบฮึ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 เอื้อนั่นไงแตกสลายเป็นผงธุลี ไม่ได้ เราต้องไปถึงไม่ได้เราต้องไปเรียนศิลปะเราจะไม่เรียนคณิตเฮ้อเฮ้อเพราะเราชอบศิลปะ อุ้ยอะไรอุ้ยลาวาเหรอ ฉันโดนเลยอาจารย์อยู่ข้างในอีกแล้วครับผมอย่าไปกลัวแค่อาจารย์ บอกอาจารย์เลยว่า ผมโดดครับ ผมไม่ชอบเรียนวิชาอาจารย์ครับอาจารย์ ชอบสอนหลักสูตรที่สอนและไม่สอบครับผม พอสอนไอ้ตรงนี้ไปมันก็ไม่มีอยู่ในข้อสอบครับผมอาจารย์ช่วยสอนที่แบบออกมาในข้อสอบได้ไหมครับผม เฮ้ยไม่เห็นอาจารย์นี่ ห้ามเหยียบฟันใช่ไหม อะ เรากลับมาเรียนที่เดิมไปแล้วครับเฮ้ยเพื่อน
ให้พวกแผนใหม่ เราลองไปทางช่องแอร์กัน
ได้เลยเพื่อน หายใจเข้าท่อทำไมเราโดดไปแก่ละที่ เราก็เจอแต่อาจารย์ ทำไมกันอาจารย์นี่ โอ้สองทางครับผมเราต้องเสี่ยงเดินครับ เอาละผมเชื่อนี่ขวาร้ายซ้ายดี นี่มันห้องกดอีกแล้วเราอยู่ที่ chapter 15นั่นไงแล้วจะไปยังไงครับ เนี่ยเราต้องเหยียบข้างล่าง ข้างล่างก่อน ฮึบ โต๊ะอาหารเนี่ย ทำไมมีกฎด้วยกฎไหลย้อนอ๋อโอ้ย easy อ่ะ easy ครับ กดน้ำหนึ่งทีตอนนี้เราไม่เห็นพวก ผู้หญิงเลยนะครับผม ไอ้กล้องวงจร กล้องวงจรเห็นเราแล้วระบบ CCTV อะไรนี่ระบบอะไรนี่โอ้กล้องวงจรปิดครับผมรอบนี้เป็นกล้อง วงจรปิดวงจรปิดแบบพื้นครับผม เอาละ เราผ่านไปให้ได้ ฮึบ ฮึบ เยับฮับเอาละฮับ เอาละฮึบ ฮยะ โอ้พระเจ้าโอ้ my god โอ้พระเจ้า เราผ่านได้โดยไม่มีอาจารย์เป็นไปได้ไง อยู่นอกโรงเรียนแล้วนั่นคือบ้านของเราใช่ไหม เย่เย่เย่ทำไมมันบ้านเรามันไกลจัง ไกลไกลไกลสุดๆทำไมเราเดินมันเหมือนมันไกลจังนี่คือเราต้องเดินไปให้สุดนู่นเลยใช่ไหมรออะไรรอใครมาตัดริบบิ้น ไปสิ
มาไปเลย
เอาละครับผมอาจารย์ก็ทำอะไรเราไม่ได้ เรากลับบ้านทีวิชาอะไรก็ไม่ต้องเรียน กลับไปนอนบ้านสบายใจโชก <laughs> สบายใจช้อน <laughs> แล้วน้องคนไหนนะครับผมถ้าอยากเล่นกับพวกเรานะก็แอดชื่อมาได้นะครับโอ้ my goodness ถึงสักที โอ้ มีลูก บ้านเราเป็นฝาท่ออาจารย์เหรอครับ โอเคถือว่าบ้านเราได้เดินไกลมากเป็นผมก็ ไม่เดินครับบอกเลยนะฮะ เป็นผมก็ไม่เดินครับนะอาจารย์ นะฮะ chapter ที่18นะครับประมาณนั้นนะครับถึงเราเฮ้ยนี่อะไรอ่ะมีรถด้วยอ่ะ อ้าวเท่ อ๋อ ดิฟโชว์โอ้ไปรับสาวๆหน่อยได้ไหม โอ้นี่เราเป็นเด็กคนรวยครับ โอ้โหรวยจริงๆ เอ้ยน้ำมันหมดเหรอ เอ้ยน้ำมันหมด เฮ้ยใจเย็นเดินมาไกลเนี่ย เอ้ยเดินมาไกลเดินมาไกลเราเดินมาไกลเดินมาไกลขอให้ถึงบ้านก่อน โอ้ไม่ขับเล่นแล้วรถโอเค อ้าว ลงเรียบร้อย อ๋อนี่อะไรอ่ะกดอะไรเล่นได้ป่ะ ไอ้กดอะไรอ่ะ ไอ้ปีน เฮ้ยโอ้เท่ วู้ วู้ เฮ้ยไหนมีขอสีลุงขอสีลุง วู้เท่สวยงามมากอ่ะ โอ้ลิงก์แมปนะครับผมถ้าใครอยากได้เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้ผมทิ้งไว้ให้นะผมอยู่ สูงสูง อยู่ใต้คลิปเลยโอ้ โห หนุกหนุกหนุก ไหนไหนแม่ครับผมกลับมาแล้วครับแม่ โอ้ บ้านเรา ทำไมโล่งขนาดนี้ บ้านเรานี่มันบ้านเราหรือเปล่า พ่อแม่หายไปไหนหมดแล้วอ่ะ อาจารย์ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมเราถึงบ้านแล้วนะ วู้ นะครับผมถ้าใครอยากเล่นนะครับผมลิงก์ map อยู่นะฮะใต้ description นะครับผมแล้วก็นะฮะถ้าใครอยากดูแบบสมัย map ใหม่ๆสนุกๆอีกนะครับผมอย่าลืมนะผมกดไลค์ครับ subscribe ได้ผมนะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นอีกหลายๆคลิปเลยนะครับผมนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมนะฮะกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าใครมีแบบอะไรแนะนำมานะครับผมอย่าลืมส่งมาที่แฟนเพจนะครับหรือว่าเมนไว้ใต้คลิปเลยนะครับเราจะได้เอามาเล่นใน part หน้าให้ดูนะจ๊ะโอเคผมไว้พบกันใหม่ part หน้าผมสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับบุยหนุกหนุก